ในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมคือหลายๆคนก็จะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ภูมิลำเนา
ค่ะ อืม
พอมารวมตัวกันครอบครัวเยอะๆแบบนี้เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะเข้าครัวทำอาหารให้ลูกหลานกิน
ดิฉันเนี่ยรอ เอาเนี่ยละอะไรนะ
ล้างท้องรอ
เอ อ ตอนนี้คือเตรียมท้องให้ว่าง
<laughs>
เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยรอกินจากคุณย่าอยู่เออ
ใช่ไหมฮะเพราะว่านานๆเราจะได้กลับไปกินฝีมือของคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายเรานะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้แก๊สหุงต้ม
ค่ะ
แล้วเขาก็กลัวครับว่าในช่วงที่คนซื้อแก๊สกันเยอะๆแบบนี้เนี่ยจะมีการเอาเปรียบไหมไม่ว่าจะเป็นจากโรงบรรจุหรือว่าจากร้านที่จำหน่ายแก๊สก็ตามนะครับก็เลยทำให้กรมการค้าภายในวันนี้เขาไปลงพื้นที่ตรวจสอบครับซึ่งเขาฝากย้ำเตือนนะครับว่าถ้าหากว่าเจอทำผิดเนี่ยเขาจะไม่ละเว้นนะครับดำเนินการตามกฎหมายทันทีอย่างเด็ดขาดด้วยครับ วันนี้ร้อยตรีจักรายอดมณีครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่าปริมาณก๊าซหุงต้มที่บรรจุไว้ในถังณโรงบรรจุก๊าซปตทสายเหนือจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมันตรงตามกับที่เขียนไว้หรือเปล่า นอกจากนี้ท่านก็ได้กำชับให้กองช่างตวงวัดและก็สำนักงานสาขาช่างตวงวัดในส่วนภูมิภาคออกไปตรวจสอบนะครับว่าบรรดาแก๊สหุงต้มที่บรรจุในถังทั่วประเทศนั้นมันตรงไหมให้ไปตรวจสอบอย่างเคร่งครัดแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามโรงบรรจุก๊าซหรือว่าตามร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มก็ตามเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเอง ซึ่งทางกรมยืนยันด้วยนะครับว่าถ้าเจอเนี่ยจะไม่ละเว้นดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามีกฎหมายกำกับไว้อยู่แล้วครับคือพระราชบัญญัติมาตราช่างตวงวัด มาตรา แปดสิบห้า นี่เขาบอกเลยผู้ใดจำหน่ายสินค้าหีบห่อคือไม่ใช่แค่ก๊าซหุงต้มนะสินค้าอย่างอื่นก็ตามที่อยู่ในหีบห่อแพคเกจจิ้งเนี่ยนะฮะ คือถ้าหากว่าปริมาณแสดงไว้ไม่ถูกต้องคือไม่ตรงตามที่แสดงไว้ว่าข้างในเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่แบบนี้ ซึ่งน่าจะเกิดความเสียหายอันนี้เป็นภาษากฎหมายนะฮะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อีกมาตราหนึ่งก็บอกว่าผู้ใดที่จำหน่ายสินค้าหีบห่อที่ไม่แสดงปริมาณสินค้าเมื่อกี้คือแสดงแต่ของจริงไม่ตรงก็โดนหรือไม่แสดงไปเลยอันนี้ก็โดนเหมือนกันมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับนอกจากนี้เนี่ยร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มครับคุณจะต้องปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายปลีกและค่าบริการขนส่งไม่ใช่ว่าโอ้โหค่าก๊าซถูกมากแต่ไปชาร์จค่าส่งแบบนี้ก็ไม่ได้นะค่าส่งก็ต้องติดบอกไว้เหมือนกันรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีต้องปิดป้ายแสดงให้ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนครับเพราะว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและ บริการมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาททีเดียว จริงๆเขาไม่ได้เพิ่งจะมาตรวจในช่วงสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมเขาตรวจมาโดยตลอดอยู่แล้วครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย มีทั้งไปตรวจตามวงรอบตามปกติ แล้วก็ตรวจตามที่มีคนร้องเรียนมา ตรวจไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย ถ้าคิดเป็นจำนวนถังแก๊สก็ สองหมื่นหกพัน ถังครับ พบการบรรจุที่ไม่เต็มตามปริมาณที่แสดงไว้จริงๆด้วย เจอ เจ็ด ราย ถ้านับเป็นจำนวนถังนี่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ถังนะ นี่เฉพาะปีนี้นะครับ พันกว่าถังแล้วที่เจอบรรจุมาไม่ตรงตามที่เขียนไว้ เขาก็เปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยครับส่วนคุณผู้ชมถ้าหากว่าไปเจอการกระทำอะไรก็ตามที่เข้าข่ายว่าอาจจะเป็นความผิด หรือว่าตัวคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้านะฮะ สามารถแจ้งไปที่สายด่วนกรมการค้าภายในได้เลย หนึ่งห้าหกเก้า หรือถ้าไม่อยากเสียค่าโทรเนี่ยจะแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะครับ แอท เอ็ม อาร์ จุด ดี ไอ ที กรมการค้าภายในครับ เขาก็จะรับข้อมูลมาแล้วก็ตรวจสอบให้ความเป็นธรรมต่อไปครับ